สวัสดีครับ จากเพจ 39 Custom นะครับ วันนี้ จะมารีวิวนะครับ SR 400 นะครับ ทรง custom ปี 1995 นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูรอบๆมาก่อนนะครับ ก็คันนี้แต่งทรง custom นะครับ ก็ สวยๆเลยครับคันนี้ นี่นะครับ ก็มาดูรายละเอียดกันนะครับ ก็ ล้อหน้านะครับ เป็น DID Japan นะครับ ทำสี Powder Coat มา แล้วก็ยางนะครับ V Rubber V Rubber นะครับ เพิ่งเปลี่ยนมาไม่นานนะครับ ดอกเต็มเลย แล้วก็อลู บังโคลนหน้านะครับอลูมิเนียม อันนี้หนานะครับ ก็ยางหุ้มโช้คแต่ง ไฟเลี้ยวแต่งนะครับ ซ้ายขวา ก็ไฟหน้าแต่งหูช้างแต่ง มือเบรกมือคลัตช์นะครับ ไม่หัก สองข้างเลย ต่อไปมาดูชุดสีนะครับ ชุดสีเพิ่งทำมาใหม่นะครับ นี้ สีเหลือง สวยๆนะครับ โอเค ถังไม่บุบนะครับอันนี้ เงาเงาเลย แล้วก็เบาะนะครับ เบาะเป็น ทรงแต่งนะครับ แล้วก็ท้ายนะครับทำท้ายยูมา นี่นะครับ ทำท้ายยูมา นี่ครับ ไฟท้ายใหม่ไฟเลี้ยวใหม่นะครับ บังโคลนหลังสแตนเลสครับนี่อลูมิเนียมครับโทษทีอลูมิเนียม โอเค ดูเครื่องนะครับ เครื่องเป็นเครื่องเดิมนะครับ คาบูผ้าปั๊มเลขเดิมโรงงาน คาบูผ้าปั๊มนะครับนี่ ก็เดินเบานิ่งๆนะครับ บิดมันอยู่ ก็เครื่องก็ เจ้าของเก่าเขาทำสีมานะครับนี่ ใคร แล้วก็มีผ้าพันท่อแต่งนะครับ ท่อปลายเมกะโฟน ก็มีพักเท้า เป็นตัว เกียร์โยงนะครับอันนี้ พักเท้าหลังมีครบนะครับ ยางหลังก็เป็น V Rubber นะครับ ล้อหลังก็ทำสีดำ powder coat มา DID Japan แล้วก็ โซ่สเตอร์นะครับ โซ่สเตอร์ก็ เพิ่งเปลี่ยนนะครับ ใช้ได้อีกนานเลย นะครับ พักเท้าหลังมีครบ โอเค ก็มีกรองน้ำมันเบนซินนะครับ เครื่องแห้งๆนะครับ ไม่เยิ้ม แล้วก็นี่นะครับ ดุมดำ คันนี้ไม่มีแบตนะครับ แต่ จะมีตัวช่วยแบตของพอร์ตนะครับ อยู่ใต้เบาะ ของแต่งนะครับ ของพอร์ตแท้เลย ก็ตอนนี้ก็ไมค์ขึ้นครบ จับทิปใช้ได้นะครับ โอเค ต่อไปมาดูเอกสารกันนะครับ คันนี้นะครับ เอกสารเป็น อินวอยซ์ สรรพสามิตนะครับ เดี๋ยวโทษที แต่เป็นตัวสำเนานะครับ ถ้าผมเช็คแล้วเป็นในระบบนะครับ เลขเครื่องเลขคอไม่ตอกนะครับ ถ้า ลูกค้าท่านไหนอยากได้เอกสารตัวจริงนะครับ ผมสามารถคัดให้ได้นะครับ ประมาณ 3,000 บาทนะครับ หรือว่าจะขี่แบบนี้ก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหา ก็ตัวนี้เป็นใบรับรองนะครับ ใบรับรองกับตัวนี่นะครับ สรรพสามิต เป็นสำเนานะครับ ก็ใบนี้ก็เป็น อินวอยซ์ อีกปึ้งหนึ่งนะครับ โอเคครับ มาดูเลข ขอเลขเครื่องกันดีกว่าครับ เลขเครื่องเป็น 2H6 นะครับ นี่ 2H6 ต่อไปเลขตัวถังนะครับ 1JR 320753 นะครับ นี่นะครับ 320753 นะครับ อันนี้เลขเดิมนะครับ เลขเดิมโรงงานเลย นี่นะครับ ไม่ตอกไม่สวมแน่นอนนะครับอันนี้ ก็เหมือนผมบอกนะครับ ก็ ลูกค้าท่านไหนอยาก ได้เอกสารตัวจริงก็ ผมคัดให้ได้นะครับ หรือว่าจะขี่แบบนี้ก็ได้ไม่มีปัญหานะครับ โอเค ต่อไปผมมา สตาร์ท ให้ฟังเสียงกันดูนะครับ เพิ่งล้างเสร็จเลยนะครับ เครื่องเย็นๆ ก็ สตาร์ท ทีเดียวติดนะครับ เดี๋ยวมาดูระบบไฟกันนะครับ ก็ ไฟผ่าหมากติดครบนะครับ ต่อไป ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวซ้าย ไฟเลี้ยวขวานะครับ ก็ไฟสูงไฟต่ำติดครบนะครับ ก็มาฟังเสียงเครื่องนะครับ เครื่องเงียบๆนะครับวันนี้ โอเคครับผมก็ ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับคันนี้เปิดราคาที่ 55,000 บาทนะครับ ก็ยังไม่รวมส่งนะครับผม สนใจก็ทักเข้ามาที่เพจ39 Custom ได้นะครับ ครับ ขอบคุณครับ